ทดสอบกันสดๆหกสิบห้าวัตต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เป็นไงมาขึ้นเขียงกัน
พบกันกับ Qit Channel ขึ้นเขียงสับแกะเปิดดูกันสดสด ชอบไหม ถ้าชอบไปดูกัน
นี่นะครับ ตามสเปคที่เราเคยมี Ep หนึ่งนะครับแล้วก็ร้อยยี่สิบวัตต์นะครับตามสเปคนี้นะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้จะชาร์จเป็นยังไงมาดูกันเลยครับสิ่งที่จะขึ้นเขียงอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสายชาร์จรุ่นนี้ครับที่มาพร้อมกับหัวชาร์จรุ่นนี้นะครับเรามาทดลองเลยครับเริ่มจากหกสิบห้าวัตต์นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับตั้งไว้พร้อมกันเลยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขียนว่า คิว ซี สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มี พี ดี หนึ่งสอง นะครับมาทดลองกันที่ คิว ซี สามจุดศูนย์ ก่อนนะครับกับ Samsung Galaxy Flip ห้านะครับเป็นการชาร์จธรรมดานะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมาต่อด้วย เป็นแจ็ค Type C นะครับสามารถเสียบ ดูได้เลยนะครับ เป็นการชาร์จธรรมดานะครับ ต่อด้วยพอร์ตที่สองนะครับแจ็ค Type C นะครับ ปรากฏว่า ไม่เข้านะครับ อีกครั้งหนึ่งครับไม่เข้านะครับ test เพื่อความแน่ใจว่าทำไมไม่เข้า มาเสียบพอร์ตนี้ดู อ่านะครับพอร์ตที่สามนี้ไม่เข้านะครับเห็นไหมครับพอร์ตนี้เข้านะครับ มาต่อด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์พอร์ต คิว ซี หนึ่งนะครับ คิว ซี สามศูนย์หนึ่ง อ่าเข้านะครับ เป็นการชาร์จธรรมดานะครับ คิว ซี สองนะครับ เป็นการชาร์จนะครับแล้วก็มาที่พอร์ต พี ดี นะครับ ช่องที่ สองนะครับปรากฏยังไงนะครับอ่าเข้านะครับเป็นการชาร์จนะครับเป็นการชาร์จนะครับ ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อเข้านะครับเป็นการชาร์จนะครับ โอเคครับวันนี้ก็สรุปว่าหกสิบห้าวัตต์ก็ test ได้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ก็ test ได้แล้วครับกับ Samsung Galaxy Flip ห้านะครับตัวนี้นะครับ ถ้ามาลองชาร์จเปรียบเทียบกับ ยี่ห้ออื่นนะครับ ลองดูนะครับ สายชาร์จเดียวกันนะครับสายชาร์จเดียวกันตัวนี้ผมวางไว้ก่อนนะครับมาชาร์จกับสายชาร์จเดียวกัน นะครับ ซี ทู ซี นะครับตัวนี้นะครับมาลองดูว่าหัวชาร์จอื่นจะชาร์จได้เป็นไงนะครับ ปรากฏว่าสายหัวชาร์จอื่นนะครับเป็นชาร์จด่วนพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์หกสิบห้าวัตต์นะเลขที่เขียนบนตัวสินค้านะครับไม่ได้การันตีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อสินค้าต้องใช้วิจารณ์ในการซื้อนะครับ